สวัสดีค่ะคุณผู้ชม โลกหมุนรอบเธอเป็นละคร Coming of Age ที่สนุกชวนติดตาม นักแสดงแน่นเต็มจอ และต้องขอชื่นชมน้องใหม่หนุ่มเทศไมรอน ที่แสดงเรื่องที่ 2 ได้ดี มีเสน่ห์จับใจค่ะ หล่อใจดีมานะ พระเอกเจมส์จิรายุหมดความอดทนซะแล้วเมื่อเพื่อนรักตะวันนางเอกโบเมลดา โดนแพทเทศไมรอน สร้างเรื่องจนถูกเหมาทั้งโรงเรียน เจมส์เปิดก่อนสาวหมัดใส่หน้าเทศโชว์บู๊ทรง boy ๆ แต่ก็ยังเจ็บไม่เท่าตอนที่แพทประกาศเป็นแฟนกับตะวันทำเจมส์ไอซ์อกหักท่ามกลางแก๊งเด็กๆ high school แต่สาวโบติดตลกหนักใจความสวยเป็นเหตุ ตะวันจะเลือกใครติดตามได้ในโลกหมุนรอบเธอค่ะ
สวยเกิ
ใช่
น
ผมเริ่มยาวแล้วใช่ ก็เลยแบบหลายๆคนเริ่มแย่งก็มีแค่คนนี้เขามาจีบจริงจังเริ่มแบบว่าทำไมเรารู้สึกไม่เหมือนกับสองคนนี้นะอะไรเงี้ย
ผมก็รักของผมมาตั้งแต่เด็กนะ
แต่คุณไม่เคยพูดค่ะ
ฉากนี้ก็โดนต่อยครับผม ก็เป็นฉากบู๊เลยครับผมจริงๆ ใช่ประกาศว่าเป็นแฟนเลยครับ เทคแรกก็เขิน แต่มันเล่นไปเรื่อยๆ มันก็หายเขินครับผม
วันนี้ผมมาแบบพลิกเลย ปกติอะคือชินอะจะเป็นคนที่โมโหร้าย
ลุยเลยออกโรง
เดี๋ยวผมจะลุยเอง ที่เจ็บใจกว่าเดิมก็คือว่าตะวันเดินหนีไปเองอีกต่างหาก
เจ็บ
แล้วชินก็มีความแบบโกรธจนถึงเศร้า
รอติดตามดูนะคะว่าตะวันจะเลือกใครนะคะ ตอนนี้แพทเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงต้องรอติดตามนะคะ